ริดสีดวงทวารค่ะเป็นโรคที่เกิดจากปิตตะคือความร้อนภายในร่างกายส่วนหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันค่ะก็เกิดจากการเสีย สมดุลของธาตุบางธาตุก็หย่อนบางธาตุก็พิการ ดังนั้นมันจึงเป็นองค์รวมทำให้ อาการของริดสีดวงเนี่ยค่ะมีความซับซ้อนในการที่จะแก้ไข ริดสีดวงเกิดจากปัญหาความร้อนภายในกำเริบ และเมื่อมันร้อนค่ะข้างในมันคือแห้งลำไส้ก็จะแห้งสารเหลวในร่างกายมันก็แห้งแล้วก็งวดประกอบกับอากาศในปัจจุบันค่ะมันร้อนมากนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นค่ะคนที่อยู่ในวัยทำงานหรือคนไทยปัจจุบันเนี่ยค่ะเราก็จะเจอปัญหาเรื่องของความร้อนอยู่เสมอ ทีนี้บางท่านดื่มน้ำน้อย มันก็ทำให้ร่างกายข้างในยิ่งแห้ง พอแห้งแล้วประกอบกับการกินอาหารที่แห้งๆอาหารแปรรูปอาหารย่อยยากกินอาหารไม่เป็นเวลามันก็เกิดปัญหาเรื่องของการขับถ่ายอุจจาระที่ผิดไปจากปกติ มันจะเหนียวมากขึ้นมันจะถ่ายผิดเวลาไปมันจะแห้งมากขึ้นมันทำให้เกิดการเสียดสีระหว่างที่มีการขับถ่าย ประกอบกับด้วยธาตุภายในของคนคนนั้นเนี่ยเสียสมดุล ดังนั้นค่ะจึงเกิดเป็นเนื้องอกเกิดเป็นซีสต์เกิดเป็นริดสีดวงทวารขึ้นภายใน การที่เราจะรักษาริดสีดวงมันเป็นการรักษาอาการเสียสมดุลภายในหลายระบบดังนั้นเราจึงใช้ยาสมุนไพรตำรับในการที่จะแก้ปัญหาริดสีดวงค่ะ แล้วเราใช้ไชเท้าเป็นอาหารหรือเป็นเครื่องดื่มในการที่จะไปสนับสนุนการทำงานของสมุนไพรหรือยาที่เรากินอยู่ได้ ยาริดสีดวงยังจำเป็นจะต้องทานอยู่ เช่นเป็นยาสมุนไพรที่ดูแลริดสีดวงซึ่งแน่นอนค่ะมันจะไม่ใช่ใช้สมุนไพรเดี่ยวๆการใช้สมุนไพรเดี่ยวในการมาดูแลริดสีดวงมันจึงไม่ค่อยได้ผลเนื่องจากว่าด้วยความเป็นสมุนไพรเดี่ยวของเขาเนี่ยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ใช้เนื่องจากในสมุนไพรทุกตัวนะคะถ้าเป็นสมุนไพรเดี่ยวๆมันจะมีทั้งพิษและสรรพคุณ ดังนั้นถ้าเรากินไปนานๆเราอาจจะได้รับพิษก็ได้การที่เรานำมาทำเป็นตำรับยาสำหรับดูแลริดสีดวงเนี่ยค่ะมันก็จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารที่จำเป็นที่สำคัญและก็ได้รับยาที่จะมาช่วยจัดการกับริดสีดวงเพราะการที่เรามีริดสีดวงเนี่ยค่ะมันไม่ได้แปลว่าเฉพาะริดสีดวงที่ออกมาภายนอกรูทวารเท่านั้น บางคนบอกว่ามีริดสีดวงนิดเดียวแต่มันไม่อักเสบมันไม่เลือดออก อันนั้นแปลว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องดูแลเขาอย่างรีบด่วน ไม่ได้แปลว่าเมื่อมันไม่อักเสบเลือดไม่ออกไม่ต้องดูแลเข้าใจผิดนะคะ เราต้องดูแลก่อนที่เลือดจะออก แต่ในขณะเดียวกันค่ะ การที่เรากินยาแก้ริดสีดวงเนี่ยค่ะ มันก็จะช่วยทำให้ริดสีดวงที่มีเนี่ยมันฝ่อแห้งแล้วก็หายไป เขาเรียกว่าลดการอักเสบ ทีนี้เนื่องจากริดสีดวงเวลามันเป็นเนี่ยค่ะ มันจะเห็นเพียงแค่หัวที่ออกมาภายนอก แต่ความจริงมันยังมีมากกว่าหนึ่งหัวที่อยู่ภายในลำไส้เรา การที่เรากินยาเกี่ยวกับเรื่องของริดสีดวงค่ะ ถ้าเรากินยาที่มีสรรพคุณที่ดีที่ถูกต้องเนี่ยค่ะ มันก็จะช่วยลดอาการอักเสบ ลดความร้อน แล้วก็ป้องกันในเรื่องของการก่อตัวของมะเร็งในลำไส้ได้ในระดับหนึ่ง ดังนั้นค่ะ ถ้าเรากินอย่างสม่ำเสมอกินอย่างต่อเนื่อง หัวริดสีดวงควรจะฝ่อแห้งแล้วก็หายไป การฝ่อแห้งสังเกตได้จากหัวริดสีดวงที่อยู่ภายนอกนะคะ ถ้าภายนอกเนี่ยมันแห้งก็หมายความว่าหัวริดสีดวงที่อยู่ภายในก็มีโอกาสที่จะฝ่อแล้วก็แห้งหายไปพร้อมๆกัน ไชเท้าสามารถที่จะช่วยปรับสมดุลของร่างกาย ไปลดความร้อนภายในร่างกาย นอกจากนั้นลดการอักเสบและป้องกันในเรื่องของการก่อตัวของเซลล์ที่จะพัฒนาไปเป็นมะเร็งได้ เพียงแค่สรรพคุณแค่นี้ค่ะ มันก็สามารถช่วยให้ไชเท้าเนี่ยมายืนหนึ่งอยู่ในแถวหน้าสำหรับอาหารที่ควรจะทานวันนี้ ความเย็นของเขาค่ะจะสามารถไปลดการอักเสบของริดสีดวงได้เช่นกัน แต่รักษาไม่ได้นะคะ คนละเรื่องนะคะ ลดภาวะของปิตตะลงได้ แต่ไม่ได้สามารถที่จะแก้ปัญหาหรือรักษาเรื่องของริดสีดวงตรงๆ ไม่ใช่ค่ะ เขาแค่สนับสนุน เพราะเขามีสาร antioxidant ป้องกันในเรื่องของมะเร็งด้วย เรากินยาแล้วแล้วเราก็ใช้ไชเท้ามาเป็นตัวเสริมฤทธิ์กัน เขาเรียกว่าเสริมฤทธิ์ คือทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาเนี่ยดียิ่งขึ้น ได้ผลดียิ่งขึ้น แบบปลอดภัยและก็ได้ผล ในเชิงวิทยาศาสตร์ค่ะ ไชเท้าสามารถที่จะช่วยลดระดับความดันของเลือดทำให้การเต้นของหัวใจช้าลง ดังนั้นค่ะจึงไม่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาโรคหัวใจนะคะ หรือคนที่มีปัญหาเรื่องของการเต้นหัวใจไม่สม่ำเสมอ ก็ไม่ควรทาน เราก็มากินไชเท้าช่วยด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าไชเท้ามีสรรพคุณในการดีท็อกตับค่ะ แล้วก็จะช่วยล้างสารพิษ สารเสียที่ตกค้างอยู่ในตับได้ในระดับหนึ่ง ไชเท้ามีสารต้านอนุมูลอิสระ ดังนั้นจึงมีสรรพคุณในการที่จะดูแลป้องกันและก็เยียวยา หรือมีส่วนสนับสนุนที่จะช่วยในการรักษาของมะเร็งด้วย ช่วยลดไขมันในเลือด นอกจากนั้นค่ะไชเท้ายังช่วยรักษาแผลในกระเพาะ สุดท้ายค่ะ ลดการอักเสบของริดสีดวงทวาร แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าสารสำคัญและสรรพคุณทางยาที่มีในไชเท้าเนี่ยค่ะ เมื่อมันไปผ่านระบบย่อยแล้วเนี่ยค่ะมันจะทำให้คุณค่าและสรรพคุณของเขาเนี่ยลดหย่อนลง ดังนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะใช้ไชเท้ามาเป็นยาในการรักษาริดสีดวงทวาร แต่เราเพียงแค่ใช้ในการสนับสนุนเพื่อที่จะช่วยปรับสมดุลภายในร่างกาย ลดความร้อนในกาย ลดการอักเสบในกาย ซึ่งอันนี้จะเป็นผลดีสำหรับคนที่มีปัญหาริดสีดวงทวารนะคะ แต่จะไม่ใช่ว่าทานไชเท้าแล้วบอกว่าไม่ต้องทานยาแก้ริดสีดวงคงไม่ใช่ เราจะใช้ไชเท้าในการปรับสมดุลร่างกายแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับปัญหาริดสีดวงได้อย่างไร วิธีการค่ะ อย่างที่เรียนไปแล้วนะคะว่า เนื่องจากสารสำคัญและสรรพคุณทางยาค่ะจะถูกทำลายในกระเพาะอาหารและจากกระบวนการย่อยของร่างกายเอง ดังนั้นวิธีการก็คือเราจะทานสด วิธีการทานสดก็คือเราจะเอาไชเท้านะคะสักครึ่งหัว ปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะล้างสะอาดอยู่แล้วนะคะแล้วก็มาคั้นแยกกาก เราจะใช้น้ำ จากการคั้นของไชเท้าผสมกับน้ำผึ้ง แล้วดื่ม ก่อนนอน การผสมน้ำผึ้งก็จะช่วยให้ดื่มง่ายขึ้นเพราะว่าไชเท้าเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะคะแล้วก็มีรสเผ็ดเล็กน้อยเป็นเย็นเผ็ด ดังนั้นค่ะเมื่อเราทานเราก็ทานก่อนนอนมันก็จะช่วยให้ทานได้ง่ายขึ้นไชเท้าจะทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำค่ะไปซับเอาสารเสียเอาสารพิษที่มีอยู่ในลำไส้เนี่ยค่ะให้ขับออกนอกร่างกาย ตัวเขาจะมีสรรพคุณในการขับปัสสาวะด้วยนะคะ อุจจาระก็จะไม่แข็งด้วย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์แล้วก็เซฟไว้หรือ repost นะคะเพื่อที่จะเก็บเอาไว้ดูในครั้งต่อๆไปถ้าคุณต้องการที่จะดูได้อีกหรือแชร์ให้กับเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้จะมีประโยชน์อย่างยิ่งดิฉันเองรู้สึกดีใจนะคะถ้าคลิปที่ทำออกมาเนี่ยมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมและสามารถจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง รู้เหตุรู้ผลว่าเมื่อไหร่ควรกินและเมื่อไหร่ไม่ควรกิน อันนี้คือหัวใจนะคะ แล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ